สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PY Player กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเว็บหาเงินออนไลน์กันอีกแล้วนะครับก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเว็บไซต์นี้นะครับแค่เรากดติดตามเราก็จะได้เงินมาแล้วนะครับซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะได้รับโบนัสเริ่มต้น100 บาททันทีนะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆกดลิ้งก์ใต้ล่างคลิปของผมก่อนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปในช่องของ PY Player นะครับแต่ว่ายังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์คนละ1 Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับและคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้อัพลง YouTube ครับผมหลังจากที่เพื่อนๆกดลิ้งก์ใต้ล่างคลิปของผมเสร็จแล้วนะครับก็จะเด้งมาอยู่ในหน้านี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการสมัครสมาชิกนะครับโดยการกรอกชื่อนามสกุลนะครับอีเมลแล้วก็สร้าง password ขึ้นมานะครับแล้วก็ยืนยัน password อีกครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยครับผมหลังจากที่เพื่อนๆกดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาที่3ขีดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดไปที่ login นะครับจากนั้นก็ให้กรอกอีเมลที่เพื่อนๆได้สมัครไปเมื่อตะกี้นะครับ กรอกไปเลยนะครับแล้วก็รหัสผ่านด้วยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆกรอกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆกดล็อกอินนะครับ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาในหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขออธิบายภาพรวมในหน้านี้กันก่อนเลยนะครับ สำหรับในหน้านี้นะครับคร่าวๆก็จะมีอยู่3กระเป๋าด้วยกันนะครับก็คือกระเป๋าทุนนะครับที่เราได้รับจากการสมัครเมื่อกี้นะครับแล้วก็กระเป๋ากำไรนะครับที่เราได้จากการทำงานของเว็บไซต์นี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกระเป๋าโบนัสที่เราได้จากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของเว็บไซต์นี้กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่3ขีดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดไปที่ติดตามสัญญาณครับผม อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าแค่เรากดติดตามนะครับเราก็จะได้เงินติดตามในที่นี้นะครับก็คือติดตามสัญญาณครับผมตรงนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆกดติดตามสัญญาณตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะขึ้นว่าติดตามแล้วนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรอเวลาที่มันจะรันนะครับเวลามันรันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะคิดเป็นเงินมาให้เรานั่นเองนะครับซึ่ง ในบางกรณีนะครับมันก็จะเป็น รอสัญญาณครั้งถัดไปนะครับซึ่งสัญญาณครั้งถัดไปเนี่ยมันจะอัปเดตในช่วงเวลา 9:48 น.นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ 9:48 น.นะครับแต่ว่าของ ตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็น 13:04 น.นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาทำการกดติดตามสัญญาณใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูเมนูถัดไปกันบ้างดีกว่านะครับ เมนูถัดไปนะครับก็จะเป็นการฝากเงินนะครับ การฝากเงินนะครับก็สามารถที่จะฝากเงินได้ตั้งแต่ 300 บาทถึง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถที่จะชำระเงินได้นะครับ ผ่านทาง True Money Wallet นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเมนูของการถอนเงินนะครับสำหรับเมนูการถอนเงินนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ง่าย ๆนะครับ โดยการที่ว่าเราเนี่ยมาเลือกกระเป๋าที่เราจะถอนนะครับ ก็คือกระเป๋ากำไรนะครับ หรือว่ากระเป๋าโบนัสนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง2กระเป๋าตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะถอนเงินออกได้นะครับ ในจำนวน 100 บาทนะครับ ก็คือขั้นต่ำ100 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมีคำถามว่าพี่ครับ แล้วเราจะถอน เข้าไปใน PayPal หรือว่าบัญชีธนาคารนะครับ ผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะถอนเข้าไปในบัญชีธนาคารนะครับ โดยการที่เราเนี่ยกรอกชื่อธนาคารนะครับ แล้วก็กรอกเลขที่บัญชีนะครับ แล้วก็กรอกชื่อบัญชีของเรานะครับ แล้วก็กดไปที่ยืนยันกันเพื่อบัญชีได้เลยครับผม ส่วนเมนูถัดไปนะครับก็จะเป็นเมนูของรายการนั่นเองนะครับ ก็คือประวัติการทำรายการนะครับ ที่ผมได้ทำรายการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการบันทึกรายการนะครับ ในการที่ผมได้ทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะรันนะครับ นี่เลยนะครับนะครับ ก็คือรายการที่ผมได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเมนูถัดไปนะครับ จะเป็นเมนูของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ ก็คือให้เรานะครับกดไปที่คัดลอกนะครับ แล้วก็เอาลิ้งก์เนี่ยไปให้เพื่อนเราสมัครนะครับ เมื่อเพื่อนเรากดสมัครนะครับ เราก็จะได้ ค่าแนะนำอยู่ที่ 3 บาทเข้ากระเป๋าโบนัสนะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะเอาเงินที่อยู่ในกระเป๋าโบนัสเนี่ยก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารของเราได้เลยนะครับ ง่ายแค่นี้ก็ใครๆก็ทำได้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเว็บไซต์นี้จะทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าหากว่าผมมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย